และต่อไปคณะผู้จัดของเรานะคะ พี่แก้ว พี่ก๊อฟพี่ปูนค่ะ จากอาหลองจูเนียร์นะคะ
เปิดเลยเปิดเลย
เยี่ยมมาก
นี่ไงนี่ไงยืนยืนอยู่นะไอ้ดอก ยังไม่เห็นเลยเห็นเลย
อ๋
เอาควรมาชนอย่างกูอย่างนี้
ทีหลังทีหลังนะ มีปะ
และคู่ต่อไปของเรานะคะบิลลี่กับเบสค่ะ
มาแล้ว
พอแล้ว
ถามคำเดียวเราโอเคไหม เราโอเคไหม
โอเคเรื่อง
ให้กำลังใจเธอนะ
support
อันไหนยิ้มซิวันนี้เรายิ้มได้เต็มที่หน่อยยิ้มได้แค่ไหนวันนี้รอยยิ้มของเรา เออสวยขอบคุณค่ะ
ไปจะไปถ่าย
หันมาแบบสับหันมาแบบสับ
โยเกิร์ตสวยมาก